นี่คุณ ไปจูบกับมันได้ไง
ทำไมจะจูบไม่ได้อะ ก็เขาเป็นแฟนใหม่ของฉันเอง
ถ้าไม่ใช่ผมนะ มันก็ไม่มีใครรักคุณจริงๆหรอก
แต่ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะหย่ากับคุณ
ไม่ ผมจะไม่ปล่อยคุณไปหรอก
แต่คุณไม่มีสิทธิ์ยุ่งกับฉันแล้ว ฉันจะไปที่ไหนกับใครก็ได้
คุณครับ ผมว่าคุณกลับไปก่อนนะครับ
เฮ้ย ยุ่งอะไรด้วยวะ ฮะ
ผมบอกให้คุณกลับไปก่อนไง ก่อนที่ผมจะเอาไม้กวาดฟาดคุณนะถ้าคุณไม่กลับอ่ะ
เออ
คุณโอเคไหมครับ